สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการทุกท่านดิฉันนางเยาวรัตน์ นพศิริจากวิทยาลัยเทคโนโลยี RPC จังหวัดระยอง รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้นำเสนอ งานวิจัยชั้นเรียน การเปรียบเทียบทักษะ การคิดวิเคราะห์และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิชาการพัฒนาสุขภาพระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปีที่ 1 วิทยาลัยเทคโนโลยี RPC ที่มีการเรียนรู้ด้วยวิธี KWL พัฒและวิธีการรู้แบบปกติ สำหรับความเป็นมาในการทำวิจัยในครั้งนี้ ผลจากการประเมินคุณภาพการศึกษาด้านผู้เรียนในมาตรฐานที่ 4 พบว่า ผู้เรียนมีความสามารถในด้านการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ คิดไตร่ตรอง อยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำ โดยอ้างถึงสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาไทย พุทธศักราช 2552 หน้าที่ 23 นะคะ และการที่เราจะพัฒนาผู้เรียนให้มี ด้านความคิดนั้น ผู้เรียนจำเป็นต้องมีข้อมูลเพียงพอ ซึ่งข้อมูลเหล่านั้นส่วนหนึ่งได้มาจากการอ่านนะคะสำหรับวิทยาลัยเทคโนโลยี RPC เป็นสถานศึกษา ด้านอาชีวศึกษาระดับ ปวช และ ปวส สำหรับรายวิชาการพัฒนาสุขภาพ ซึ่งมีลักษณะที่เป็นทฤษฎีและก็ปฏิบัติ เป็นวิชาหนึ่งที่สามารถจะพัฒนาทักษะการคิดของนักศึกษาได้จากข้อมูลข้างต้น เพื่อที่จะพัฒนาให้ผู้เรียนมีความสามารถด้านทักษะการวิเคราะห์ มีใจรักการอ่าน และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น วัตถุประสงค์ในการทำวิจัยในครั้งนี้มีด้วยกัน3ข้อ ข้อที่ 1 ก็คือทักษะการคิดวิเคราะห์ เพื่อเปรียบเทียบทักษะการคิดวิเคราะห์ของนักศึกษา ที่เรียนรู้ด้วยวิธี KWL พัฒและวิธีการเรียนรู้แบบปกติ รายวิชาการพัฒนาสุขภาพของนักศึกษาระดับปวส 1 ข้อที่ 2 คือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เพื่อเปรียบเทียบทักษะการเรียนรายวิชาการพัฒนาสุขภาพของนักศึกษาระดับปวส 1 นะคะ และด้านที่ 3 คือด้านความคิดเห็น เพื่อศึกษาความคิดเห็นรายวิชาการพัฒนาสุขภาพของนักศึกษาระดับปวส 1 ที่มีต่อการจัดการเรียนรู้วิธี KWL พัฒและวิธีการเรียนรู้แบบปกติ ก่อนอื่นนะคะเราต้องทราบว่าการจัดการเรียนรู้ด้วยวิธี KWL พัฒนั้นหมายถึงการจัดการเรียนรู้ที่เน้นการจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้ใช้กระบวนการคิดขณะอ่าน และ ให้มีการพัฒนาความเข้าใจในการอ่าน และการจับใจความจากเรื่องที่อ่าน และสรุปความซึ่งประกอบด้วย4ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือขั้นตอนการตรวจสอบความรู้ ขั้นตอนที่ 2 คือการ ตั้งคำถาม ขั้นตอนที่ 3 คือการเรียนรู้และขั้นที่ 4 ก็คือขั้นสรุปนะคะ ซึ่งแนวคิดการจัดการเรียนรู้แบบวิธี KWL พัฒนั้น ได้มีการคิดค้นและเผยแพร่ครั้งแรกในปีค.ศ. 1986 โดย ดอนน่าโอเกิลเป็นผู้ที่คิดค้นขึ้นมา และคุณวิไลลักษณ์วงศ์วัชสุนทรก็ได้นำมาแปลเป็นภาษาไทยให้เราทราบว่าวิธีการจัดการเรียนรู้แบบนี้มีการจัดกิจกรรมการอ่านที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้าง ประสบการณ์เดิม มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ผู้เรียนต้องมีการระดมพลังสมองในกลุ่ม ใช้ประสบการณ์เดิมของตนเองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างเพื่อนในกลุ่ม และครูผู้สอนต้องมีคำถาม เกี่ยวกับเรื่องที่อ่าน ซึ่งวิธีนี้จะช่วยให้ผู้เรียนมีความเข้าใจในเรื่องการอ่าน และสามารถจะนำความรู้ที่ได้จากการอ่าน มาใช้ในการ สถานการณ์ต่างๆได้อย่างเหมาะสมนะคะ กรอบแนวคิดในการทำวิจัยก็มีตัวแปรอิสระได้แก่ วิธีการคิดการเรียนรู้วิธี KWL Plus และวิธีการเรียนรู้แบบปกติ ตัวแปรตามก็คือ ทักษะการคิดวิเคราะห์ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและวิชาการพัฒนาสุขภาพ ความคิดเห็นของนักศึกษาที่มีต่อวิธีการเรียนการจัดการเรียนรู้ สำหรับประชากรกลุ่มตัวอย่างในการทำวิจัยในครั้งนี้ได้แก่นักศึกษาระดับปวส1นะคะ กลุ่มทดลองก็มี 1 ห้องนะคะจำนวน 48 คน กลุ่มควบคุมก็ 1 ห้อง 48 คน ซึ่งวิธีการสุ่ม อย่างง่ายด้วยการจับฉลากนะคะ แล้วก็เลือกห้องกลุ่มทดลอง 1 ห้อง แล้วก็กลุ่มควบคุม 1 ห้องนะคะ ผลการวิเคราะห์จากตารางพบว่านักศึกษาที่รับการจัดการเรียนการรู้วิธีการ KWL Plus นั้นมีค่าคะแนนเฉลี่ย ทักษะการคิดวิเคราะห์ของนักศึกษาสูงกว่านักศึกษาที่ได้รับการจัดการเรียนรู้วิธีแบบปกติ อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ที่ระดับ.01 ตารางที่ 2 พบว่านักศึกษาได้รับการจัดการเรียนรู้วิธี KWL Plus ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ นักศึกษาสูงกว่านักศึกษาที่ได้รับการจัดการเรียนรู้แบบปกติอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ.01 นะคะ สำหรับการอภิปรายผลการวิจัยในครั้งนี้นะคะ ก็มีด้วยกัน 3 ข้อ ข้อที่ 1 ก็คือการเปรียบเทียบทักษะการคิดวิเคราะห์ พบว่านักศึกษาได้รับการจัดการเรียนรู้ด้วยวิธี KWL Plus มีค่าคะแนนเฉลี่ยทักษะการคิดวิเคราะห์ของนักศึกษา สูงกว่านักศึกษาที่รับการจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีปกติ อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติระดับ.01 ซึ่งเป็นสมมติฐานที่ตั้งเอาไว้ ทั้งนี้อาจจะเนื่องมาจากว่าการจัดการเรียนรู้แบบ KWL Plus นั้นเป็นการจัดการเรียนรู้กิจกรรมส่งเสริมการ ฝึก ให้นักศึกษาคิดอย่างมีระบบเป็นขั้นตอน และมี กรอบของการคิดเชื่อมโยงกันต่อเนื่องสอดคล้องกับที่คุณวิไลลักษณ์วงศ์วัจนสุนทรได้กล่าวเอาไว้นะคะ ข้อ 2 คือการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษานะคะ พบว่าหลังจากการได้จัดการเรียนรู้ด้วยวิธี KWL Plus มีค่าเฉลี่ยทักษะผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษาสูงกว่านักศึกษาที่ได้รับ การจัดการเรียนการ สอนแบบปกติ ซึ่งมีนัยสำคัญทางสถิติระดับ.01 และเป็นไปตามสมมติฐานที่ตั้งเอาไว้แสดงว่าการจัดการเรียนรู้แบบ KWL Plus สามารถช่วยให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิชาการพัฒนาสุขภาพ สูงกว่าการจัดการเรียนรู้แบบปกติ ทั้งนี้อาจจะเนื่องจากว่าลักษณะของวิชาการ พัฒนาสุขภาพ เป็นวิชาที่ประกอบด้วยทฤษฎีและก็ปฏิบัติ ในส่วนที่เป็นทฤษฎี เป็นการจัดการเรียนรู้ KWL Plus ซึ่งมีลักษณะสิ่งสำคัญ คือส่งเสริมการอ่าน มีการคิดที่เป็นลำดับขั้นตอน จึงทำให้นักศึกษามีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูง ซึ่งสอดคล้องกับที่โอเกิลได้กล่าวเอาไว้ ข้อที่ 3 การศึกษาความคิดเห็นของนักศึกษา พบว่าการจัดการเรียนรู้ด้วยวิธี KWL Plus นั้น มีความคิดเห็นของนักศึกษาที่อยู่ในระดับความคิดเห็นด้วยมากที่สุด มีค่าเฉลี่ย 4.52 ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ 0.52 ส่วนความคิดเห็นของนักศึกษาที่มีต่อการจัดการเรียนรู้แบบปกติอยู่ในระดับ ความคิดเห็นมาก มีค่าเฉลี่ย 4.05 และค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน 0.70 นะคะ ซึ่งสอดคล้องกับที่คุณมนพรใจรอบรู้ได้กล่าวเอาไว้เมื่อพ.ศ. 2551 ในหน้าที่ 92 นะคะสำหรับข้อเสนอแนะในการทำวิจัยนะคะ ข้อที่ 1 ข้อเสนอแนะทั่วไป 1.1 ผู้สอนควรให้ความรู้ทั่วไปในการจัดการเรียนการสอนแบบ KWL Plus เพื่อให้ผู้เรียนได้เข้าใจแนวความคิดและขั้นตอนในการเรียนรู้ 1.2 เนื้อหาที่ใช้ในการ เรียนควรเป็นเนื้อหาที่มีความรู้ทฤษฎีที่อยู่ในความสนใจของนักศึกษาทันสมัยน่าสนใจไม่ยาวเกินไป เพื่อนักศึกษาได้อ่านและได้ข้อมูลจากการอ่าน 1.3 ผู้สอนควรเปิดกว้างสำหรับวิธีการนำเสนอแผนผังความคิดของนักศึกษาเพราะแต่ละคนมีวิธีการนำเสนอแผนผังความคิดที่แตกต่างกัน เพื่อนักศึกษาได้เกิดความคิดสร้างสรรค์ ข้อที่ 2 ข้อเสนอแนะในการทำวิจัยในครั้งต่อไป 2.1 เพื่อให้มีการศึกษาเกี่ยวกับการพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ของนักศึกษาทุกระดับชั้น เพื่อนักศึกษาได้มีโอกาสได้รับการพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ ข้อที่ 2.2 ควรมีการศึกษาเกี่ยวกับแนวทางการพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ของนักศึกษาในรายวิชาอื่น เพื่อนักศึกษาได้มีการคิดวิเคราะห์ในระดับสูงขึ้น ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ